สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดักกุ้ง ดักปลาเล็กนะครับ เชสเตอร์ เดี๋ยว
เฮ้ยทำไมตัวนี้ไม่ได้
นี่จะเราจะ ลงนะครับ ครับ เราจะมัดเชือกยาวๆนะครับ เราก็ผูกไว้
เช้า แล้วก็มาเอาตอนเช้า
ใช่ แล้วก็มา เก็บตอนเช้า ดักเย็นเก็บเช้า ถ้าเราดักเช้าก็ ช่วงเย็นก็เก็บ ใช้เวลาประมาณ สิบสอง ชั่วโมงครับ หรือว่าน้อยกว่านั้นก็ได้ แล้วแต่เราสะดวก
แล้วแต่ สักสามชั่วโมงก็ได้นะ
อ่า สามสี่ชั่วโมงก็ได้
แต่ว่าแต่ที่บางที่มันเยอะไง
อืม โอ้โอ้โอ้
อ่ะ
นี่ อ้าว
พี่จะโยนไปตรงนู้นนะ
อันนี้ ใส่อีกหลังนะครับ อ้าว เชสเตอร์
เอา
ดัก
ไป
ปลา
โยน
บางอย่าง
จับนี่ จับ
จับจับ จับตรงนี้
จับกุ้งนี่นี่จับตรงนี้ โยนลงไปนู่นลงไปเลย เออแล้วจ้า
เออ หงายท้องไปเลย จับตรงตีนพื้นดิ แม่น้อยให้แม่น้อยทำให้ดู แม่น้อยโยน
โอ้ย ไง อ่ะ
อ่า
พูดถึงนี่
ครับ เราไม่ต้องลงก็ได้ครับ ปล่อยเลยผูกไว้
ไง มันจะไงเปิ้นเวิ้น
อ๋อตรงนี้เหรอ
ถอยถอยแม่น้อย
อ๋อตรงนี้เหรอที่พ่อนั่งแล้วเบ็ดจมน้ำ
ไปของเขา ของเราอยู่ไหน
ไป
คือผมอะไร
โอ้โห
ที่เฮ้ย ตรงนี้นี่หว่าแล้วมันมาตก
โอเค
ยาย่าจะคนเขาไปไหน
พ่อ เขาบอกว่าที่นี่มันหนัก
อ่ะ
เหมือนหนักด้วย
โยนนะ
ที่นี่
เดี๋ยวตัวนี้เราจะใส่ไว้นะครับ ตัวนี้ชุดนี้เราจะใส่ ใส่ไว้แล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะมาเก็บ
โยนไหม โอเคไปยืนอยู่ริมๆนู่นสิ
เดี๋ยวให้มันหงายท้อง
อ่ะโยนลงไป
มันหงาย
หงายท้องเลย นี่โยนอย่างนี้
เออนี่พ่อจะทำให้ดู อืม
แต่มันใกล้เกิน
ไม่ไกลหรอกกุ้งมันต้องอยู่ริมฝั่งนะ
เหรอ
มัด
คือตัวนี้เราจะ
อ๋อ
ใส่ไว้นะครับแล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะเก็บแต่เราจะมีตัวที่
พ่อไข่หอยเชอรี่
เราใส่ไว้ตั้งแต่ อ่าเมื่อเช้าละเดี๋ยวเราจะไปเก็บกัน
พ่อ พ่อ
ครับผมเดี๋ยวจะพาไปเก็บกันนะครับผม
ไข่หอยเชอรี่อ่ะพ่อไข่หอยเชอรี่
ไหนไข่หอยเชอรี่ อ่าไข่หอยเชอรี่ครับ ใช่ไหม
เพื่อนบอก
อันนี้เราจะมาเก็บนะครับเราใส่ไว้ตั้งแต่ช่วงเช้าละ ตอนนี้หกโมงเย็นละเราจะมาเก็บ
ปูนา
ปูปู
เฮ้ยไง เฮ้ย มดเต็มเลยอ่ะ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ปลา เยอะอ๋อ ไม่ได้
ไป ไปตรงนู้นไป เคสเอาปลาเล็กออกแล้วลูก ปลาเล็กเราจะปล่อยนะครับมันเป็นลูกปลานิล
เช็ดจับปลาออกดิ
ผมไปปล่อยตรงนั้นได้ไหม
เนี่ยปล่อยเนี่ยมันอยู่ด้วยกันนั่นแหละยังไงมันก็ออกได้เลย
อ่ะ อ่ะ มด เดี๋ยวมดเกาะ
วันนี้เราจะมาเอากุ้ง
อ่ะ
เอาแม่มา ปล่อยปลาทุกตัวใช่ไหม
เออปล่อยเลย
มาเยอะมาก
ตัวเล็กครับ
ปล่อยปลานิล
ปล่อยให้มันโต
ปล่อยเข้าปลานิล
ปล่อยหมดเลยตัวตัวเล็กโยนทั้งหมด
ผมจะปล่อยเข้าปลานิล
นี่ครับอาหาร เหยื่อของเราก็ลำผสมปลาร้า สูตรเด็ด
จาก
ลำผสมปลาร้า คลุกเข้าให้เข้ากันแล้วก็ เอามามัดใส่อย่างนี้ครับ มัดไว้แล้วเราก็เอาใส่ที่ดัก ทีนี้อีกหนึ่งหลังเป็นไงได้ไหม
ไม่ได้ เดี๋ยวอันนั้น
ได้ครับแต่ได้นิดเดียวได้ปูอีกหนึ่งตัว
ทำไมหลังมันอ่อนจังเลย
โอ้
พ่อปูก็กินลำอ่ะ
ใช่ครับปูมันชอบมากิน ลูกปลาข้างใน
อยู่ค่อยๆ
รังไอ้ หลังนี้ไม่ได้ครับ ได้ได้น้อยมาก
ได้คำนึง
ครับ นี่อีกหลังหนึ่ง
แต่เป็นยังปอคุณแม่ ว่า
มาแบบ เฮ้ย ไม่แบบปลา เฮ้ย ตุ๊กแก
นี่มากันนี่
หลังนี้ก็ได้อยู่นะ
ได้ไหม
ได้อยู่แต่ก็ไม่เยอะครับ หลังนี้ แต่ แต่ปลานี่ติดตลอด ลูกปลานิล
กุ้งกุ้งกุ้ง เออกุ้งเต้นเหรอ
อืม
เดี๋ยวตัวยายเดี๋ยวตัวยายนะ อ่ะปลาปลา
อืม ปลาปล่อยไปเลยครับ
ปลาเฮ้ยเหรอ ปลาเขียว
มันแม่
อ่ะ หลังนี้เป็นไง
เดินไปก่อนเดินไปก่อน เออก็พอได้อยู่นะ
ก็ได้อยู่
อืมแต่มันได้ไม่เยอะ
แต่ก็ไม่ไม่ได้เยอะอะไรนะ
เออได้เยอะอยู่นะ
พอได้อยู่
อืม เก็บเก็บนะแม่ไปเอานู่นก่อน
โอ้ เอามา
เดี๋ยวเอาอาหารใส่แล้วค่อยใส่ทีเดียว หมกมือ ตาน้อยละอัน
ปลาน้อยปล่อย ไม่เอา
เอามาเอามา
ไหนดูดิ
ยกขาปล่อยออก
อืม นี่ครับ ที่เรา
ดวงลง
เก็บมาวันนี้
แม่ดูวงลง
ผลงานของเราก็ได้อยู่ครับ เดี๋ยววันนี้จะไป ซ่ากุ้งครับวันนี้ ครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝาก กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ
นี่มันตก
ทางคุณมีไหนสักอันบ่
เอา